สวัสดีจ้า สวัสดียามบ่ายจ้ะพี่น้อง พบกับช่องยายSonny Norgeอีกแล้วจ้า มื้อนี้ยายSonnyสิพามาพี่น้องมาเบิ่ง บางหันยายSonnyไปบ้านหมู่มา เขาให้ต้นสะเดามา หมู่เพิ่นให้ต้นสะเดามานี่ค่ะ ปลูกเสร็จแล้วเมื่อกี้นี่ ก็เลยทักทายพี่น้องยามบ่ายจ้ะ สะเดานอร์เวย์เพิ่นว่า คนอยู่นี่รู้จักพืชต่างๆนะคะ แม้แต่หญ้าก็บ่เหลือให้ควายให้งัวกินเด้อ สะเดานอร์เวย์เพิ่นตั้งชื่อให้มันน่ะ พากันตั้งชื่อนั่นชื่อนี่ให้ ไอ้ผักพืชของนอร์เวย์จ้ะ บ่ฮู้ว่าประเทศอื่นสิเป็นคืออั่นนอร์เวย์บ่ มีอิหยังแหน่ สะเดา สะเดานอร์เวย์เพิ่นว่าเพิ่นแบ่งให้ต้นหนึ่งก็เลยมาปลูกไว้นี่จ้ะพี่น้อง ก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งปลูกเสร็จแล้ว คุณสามีซอย ตอนแรกมันจะมีต้นลิบอยู่นี่แทนที่งัดลิบถิ่มพู้นนะ ต้นของลิบกองอยู่พู้น งัดออก ขุดออก เสร็จแล้วก็เอาต้นลิบมาแทนที่ตรงนี้จ้ะ เพราะว่าลิบบ่มีคนใดกิน มันเปรี้ยวเนาะ สะเดานี่มีประโยชน์นะจะเอาไปลวก เดี๋ยวให้อีกจักเดือนสองเดือน ตอนนี้มันเป็นใบไม้กำลังผลิเห็นบ่จ้ะพี่น้อง ใบไม้กำลังผลิ มันสิเป็นหมดหน้าหิมะแล้วมันจะเข้าหน้าร้อน จักหน่อยตอนนี้สะเดาตอนนี้มันก็สิงอกขึ้นมาให้เราเก็บ เดี๋ยวเราจั่งมาติดตามตอนที่มันงอกจ้ะพี่น้อง เอาไปลวกผ่านน้ำร้อนแล้วก็ลอกน้ำเย็น เอามากินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ปลูกไว้มีประโยชน์นะ มันเป็นผัก เพราะว่าคนอยู่เมืองไทย เอ้ย คนไทยต่างอยู่ในต่างแดนน่ะเก่งหลาย ตั้งชื่อให้ผัก แม้แต่หญ้าก็บ่เหลือให้ควายให้งัวกินจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ชื่อว่าสะเดานอร์เวย์ เพิ่นน่ะตั้งชื่อให้มัน มีชื่อเบิดทุกๆอย่างเลยจ้ะ อีกอันหนึ่งก็อิหยังก่อน ผักชีล้อมเพิ่นว่า ผักฟันสิงโตเพิ่นว่าผักเสี้ยนนอร์เวย์เพิ่นว่า เอ้ย ผักเสี้ยนป่า กระเทียมป่า แล้วก็แม้แต่อันหนามๆคันๆน่ะก็ยังกินนะจ้ะพี่น้อง บางคนน่ะเอาไปทอดใส่ไข่ชุบแป้งทอด ไอ้ที่มันหนามๆคันๆน่ะพี่น้องคือสิ ถ้าอยู่ต่างประเทศก็สิรู้เนาะจ้ะ มันอันนี้มันกินได้ ถ้ามันสุกแล้วมันก็จะบ่มีมาปักมาเฮ็ดให้เราคันได้ มันเป็นคือจั่งหมามุ้ยแหมพี่น้อง นั่นก็กินได้นะ คนอยู่นี่ต่อไปนี้สิบ่เหลือแม้กระทั่งหญ้า กินได้ทุกอันทุกแนว พากันเก่งหลายคนไทย มาอยู่ต่างประเทศทางยุโรป ตั้งชื่อให้ อันนั้นก็มีชื่อนี่ก็มีชื่อ พากันเก็บมากินหน้านี่ล่ะจ้ะ กำลังสิ หน้านี้เพิ่นกำลังป่งยอดเห็นบ่จ้ะพี่น้อง เพิ่นกำลังป่งเห็นบ่ จากที่หิมะหุ้มมานานหลายเดือนก็เลยออกผลิ ใบยอดแตกเร็วๆพี่น้อง เห็นบ่มันแตกมันอัน ใบช่อผลิออกมา อันนี้ก็สิผลิตาม อันนี้รดน้ำเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ปลูกเสร็จแล้วเมื่อกี้นี้ ย้ายมาจากบ้านนั่นรุ่นพี่นั่นน่ะ หมู่กันนี่ล่ะจ้ะ เพิ่นแบ่งให้ต้นนี้ เดี๋ยวอีกสักประมาณ เดี๋ยวยายSonnyสิไปไทยในอาทิตย์นี้จะไปเยี่ยมพ่อที่บ่สบายที่บ้านนั่นล่ะ เดี๋ยวกลับมาจากไทยจั่งมาเบิ่งผลงานว่ามันจะขึ้นผลิต้นออกดอกออกผลแบบคือจั่งต้นไม้ทั่วๆไปบ่ แต่ว่ายายSonnyก็เคยกินแล้วรู้สึกขมๆแทนสะเดาจ้ะพี่น้องอันนี้ ตั้งชื่อให้มันเรียบร้อยแล้วสะเดาว่าซั้น จักมันชื่อหยังแต่คนไทยก็เก่งหลายพากันตั้งชื่อ อันนี้เป็นดอกไม้จ้ะพี่น้อง ดอกไม้ที่ว่า ออกสีขาวๆนำหน้าร้อน นำถนนหนทางก็สิเริ่ม ออกเป็นดอกไม้ค่ะ เนี่ยจั่งซี้ก็สิเป็นดอกไม้ทั้งหมดเดะนี่ นี่ก็คือ อันนี้ก็สิมี นี่กอนี่กอหญ้าตัวนี้จักหน่อยก็สิได้เก็บได้เดะนี่เป็นอันอิหยังเกาะเขาเรียก ผักบักกูดเพิ่นว่าผักกูด เออเขาเรียกผักกูดเนาะ ผักกูดบ้านเรานั่นนะพี่น้องเห็นบ่ มันเป็นแทนชื่อผักกูดบ้านเราตัวนี้กอนี่ล่ะเดี๋ยวจักหน่อยมันก็จะป่งขึ้นมาให้เราเก็บได้จ้ะ มีแต่แนวจะเก็บได้ เก็บกักตุนลวกผ่านน้ำร้อนไว้ในฟรีซจ้ะหน้านี้ ผักก็มีให้เก็บหลายอย่างตามที่ยายSonnyเล่ามาล่ะจ้ะ แล้วก็มาตามมันด้วยหอยแมลงภู่ อันนี้คือบ้านผักยายSonnyเห็นบ่จ้ะ ยายSonnyกลับบ้านไปเบิ่งพ่อป่วยหนัก ยายSonnyก็สิฝากหมู่มาหดน้ำไว้ ผักนี่ก็สิได้เก็บกินได้อีก1เดือน กะว่ากลับมาจากเมืองไทยก็จะเก็บได้ ช่วงที่หมู่มาหดน้ำแทนก็จะให้หมู่เก็บไปกินกว่ามันจะย้านมันแก่จ้ะพี่น้อง เตรียมพร้อมสายยาง อันนี้เป็นโรงเก็บฟืน เอ้ยเก็บอุปกรณ์ซ่อมรถ อันนี้คุณสามีเพิ่นซ่อมแซมให้มันเป็นต่อเติมออกมาเล็กน้อยพอได้เก็บของเห็นบ่พี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งข้างใน มีล้อรถจ้ะ ล้อรถที่ว่าเปลี่ยนหน้าซัมเมอร์หน้าวินเตอร์ แล้วก็นี่ล้อแม็กของรถ แล้วก็ไม้ฟืน ไม้โละจากไอ้ จากนี่แหละเพิ่นซ่อมแซมเหลือก็เลยเก็บไว้ในนี่ อันนี้ก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำไว้ถ้าเปิดยามรดผักจ้ะ ปุ๋ย ถุงปุ๋ยเวลาผักใหญ่ก็เอานี่ล่ะไปใส่ มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ นี่สายยางเตรียมพร้อมที่จะรดน้ำ เตรียมสายยางออกไว้หน้าบ้านผักตลอดเวลา เพราะว่าบ่ต้องไปดึงลากออกลากเข้า แค่รดน้ำก็มาเปิดแค่ก๊อกตรงนี้จ้ะ ยายSonnyมาจากบ้านหมู่ก็เลยมาทำการปลูกสะเดานี่ล่ะค่ะ เสร็จแล้วก็เลยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง พี่น้องอยู่ทางบ้านเป็นจั่งใดน้อ หนาวบ่จ้าตอนนี้ หนาวรึร้อนน้อ หน้าพฤษภาเนาะ ก็สิร้อนกันเนาะ แต่ว่าอยู่นี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่มันแดด แดดแต่ก็แดดหนาวนะ ทางยุโรปบ่ว่าแต่นอร์เวย์หรือที่อื่น ยายSonnyอยู่นอร์เวย์จ้ะ แดดหนาวคือเก่าจ้ะพี่น้อง อันนี้บริเวณหลังบ้าน เวลานั้นก็สิหญ้าโป่งขึ้นมา คุณสามีเพิ่นก็สิมาคลิปหญ้ามาตัดหญ้า เห็นบ่ตัดหญ้า ต้นหอมก็จะขึ้นนี่ อันนี้ยายSonnyปลูกต้นหอมที่แถวนี้ ต้นหอมฝรั่ง มันตายหมดแล้วเนาะ บ่ค่อยมีหลาย มันอยู่ในจุดๆนี่นะ จุดนั้นจุดนี้ที่เฮ็ดเป็นกอไว้นี่ มันบ่ทันโป่ง มันอาจจะมีเล็กน้อยก็ได้ปีนี้ เป็นแนวเขตแดนกันกับข้างบ้าน โอเคจะมารีวิวหลังบ้านให้เบิ่ง ถ่ายวิดีโอ <laughs> คุณสามีมาส่องดู <laughs> เพิ่นอายกล้อง เพิ่นบ่ต้องเข้าดอกกล้อง อันนี้รถยายSonnyมีสองคัน อันนู้นเวลายายSonnyอยู่ในช่วงเรียนขับรถอยู่ มันบ่ทันได้สำเร็จ เพิ่นก็สิยกให้ขับคันนู้นล่ะค่ะ คันนู้นบ่ได้เติมน้ำมันดอกเป็นคันใช้ไฟฟ้าชาร์จแบตค่ะ คันข้างหลังนู้น คันนี้เติมเอาไว้ถ้าเดินทางไกล นี่ค่ะสตรอเบอรี่ของยายSonnyสตรอเบอรี่มันก็จะโป่งขึ้นมา เพราะว่าเห็นบ่พี่น้องคะ สตรอเบอรี่หมู่ให้มีที่ขยายเล็กน้อย เพราะว่าบ่ได้มีที่หลายนี่ ต้นหอมเห็นบ่จ้ะพี่น้อง ต้นหอมมันจะขึ้นของมันทุกปีเด้อนี่ เดี๋ยวก็สิมาตัดออกเนาะ ตัดความมัน ตัดใบที่มันตายข้างใต้พื้นมันออกจ้ะพี่น้อง ตัดออกให้หมดเลยมันก็สิโป่งใหม่ นี่มันกำลังสิผลิช่อออกมา จักหน่อยนี่ก็สิมีออกลูกออกผลเลยพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้ต้นหอม แล้วก็สิสตรอเบอรี่ก็สิออกลูกให้ แต่ว่าเจ้าของก็บ่เก็บกินดอก มีแต่นกมาจิกกิน มีส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เนื้อที่มันนั่น เนื้อที่หน้าห้องนอน นี่ห้องนอนยายSonny มันมีแค่นี้ เพิ่นเฮ็ดเนื้อที่ไว้ส่ำนี้ก็เลย ที่จริงมันต้องขยายกว้างไปกว่านี้ มันแตกกอของมันเอง แต่มันบ่มีที่แตก มันบ่มีที่แตก มันก็ได้มีแค่พื้นที่อยู่ส่ำนี้ ที่จริงเพิ่นจะแต่งกว้างออกมาอีกก็ได้ เพิ่นเฮ็ดได้ส่ำนี้ ยายSonnyก็เลยปลูกไปตามที่มีเนื้อที่จ้ะ สตรอเบอรี่มันจะขึ้นของมันทุกปี เป็นอาหารนกจ้ะ คนก็เก็บกินบ้างเล็กๆน้อยๆ ต้นหอม สะระแหน่ สะระแหน่ที่อยู่จุดนี้ แต่มันก็จะขึ้น มันเคยขึ้นทุกปีจ้ะพี่น้อง ปลูกมาได้เกือบ 10 ปีละ ประมาณ 6 ปีขึ้นไปอย่างน้อยๆนี่ เดี๋ยว อันนี้มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ยายSonny ตอนที่ยังบ่ทันได้ใช้ ยังบ่ทันได้ขับรถใหญ่เป็นเนาะ ตอนนี้ก็ขับเป็น คุ้นเคยกับรถ แต่บ่ทันได้สำเร็จในการ บ่ทันได้จบคอร์สในการเรียนขับจ้ะ สอบทฤษฎีผ่านข้อเขียนแล้ว แล้วก็มายังเรียนขับ คันแม่นขับสำเร็จแฟนก็สิยกให้ขับคันนั้นล่ะ คันนี้ก็เอาไว้ขับ เมื่อไปหาเห็ดอยู่บนป่า เวลาหน้าร้อนนี่ล่ะ จักหน่อยนี่ล่ะ ถ้าบ่อยากใช้รถใหญ่ก็ขับรถคันนี้ล่ะไป แต่ก่อนยายSonnyใช้รถคันนี้ล่ะจ้ะ ขับรถตั้งแต่บ่ทันได้เรียนขับรถ ขับขึ้นเขามาจอดไว้ในห้าง ห้างชื่อว่ากีวี แล้วก็ไปต่อด้วยรถเมล์ไปทำงาน พอเลิกงานมาก็นั่งรถเมล์มา แล้วก็มาต่อด้วยรถตัวนี้ขึ้นเขาประมาณ 10 นาที ตอนนี้ยายSonnyบ่อยากขับรถ บ่อยากใช้รถ เพราะว่าหยัง มันมีโคโรนา บ่อยากไปนั่งรถเมล์ บ่อยากนั่งขับรถตัวนี้แล้วไปต่อรถเมล์ บ่อยากใช้รถเมล์ว่าซั่นเถาะ อยากนั่งรถส่วนตัวก็เลยปล่อยวาง จอดตัวนี้ไว้นี่ซะก่อน บ่ได้ใช้งาน นั่นห้องฟืนติดกันอยู่ด้านหลังรถจ้ะ เอาไว้เก็บฟืน ฟืนก็ซื้อมาปีละ 3-4 พันโครน แต่ว่ามันก็ใช้บ่หมด เอาไว้ถ้าใช้อีกปีหน้าได้จ้ะ เห็นบ่นั่น แล้วอยู่ส่ำนั่นล่ะ แต่กี้กองถึงเพดานเลยนะ ก่อฟืนยามหน้าหนาวซอยกับแอร์จ้ะพี่น้อง อันนี้ยายSonnyมารีวิวรอบบ้านให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะ อันนี้พื้นที่หน้าบ้าน อันนี้ข้างบ้าน ยายSonnyอยู่บนเขาจ้ะพี่น้อง บ่แม่นว่านอร์เวย์สิมีแต่ป่าแบบบ้านนอกแบบนี้นะคะ อยู่ในเมืองของออสโลก็มีป่าจ้ะพี่น้อง มีป่า มีเขา สไตล์ของนอร์เวย์เป็นซั้นจ้ะ มีน้ำทะเล มีพื้นที่เป็นป่าภูเขาลำเนาไพรนี่เห็นบ่ บางหม่องก็ป่าสวยงามคือต้นสนนี่นะพี่น้อง ป่าเห็ดน่ะ อันนี้เป็นต้นหยังบ่ฮู้ แล้วเดี๋ยวยายSonnyสิพาไปเบิ่งกระเทียมป่า ยายSonnyไปเก็บมา เก็บมาแล้วเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้มาเฮ็ดพันธุ์ไว้หลังบ้าน มื้อใด ปีใดขี้คร้านไปป่ากระเทียม เฮาบ่มีเวลาสิไป เฮาเฮ็ดงาน เฮาก็ต้องมาเก็บเอาอยู่หลังบ้านนี่พี่น้อง เดี๋ยวจะไปเบิ่ง ตามมาเบิ่งกันจ้า พี่น้องคือสินอนแล้วเนาะจ้ะพี่น้องทุกคนที่เมืองไทย เดี๋ยวคันตื่นขึ้นมาก็จั่งมาเบิ่งเด้อพี่น้อง ยายSonnyถ่ายให้เบิ่งทีหลังจั่งมาเบิ่ง มาเบิ่งทีหลังตอนพี่น้องตื่นนะจ้ะ ตอนนี้คือสิพากันนอนกันหมดแล้วเนาะ นี่ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง <coughs> กระเทียมป่า เว้าไปก็อืดๆไป โคโรนาบ่ทันเบิดบ่อยู่ในคอ นี่เห็นบ่จ้ะพี่น้อง นี่บริเวณยายSonnyมาเสียหญ้ามันออก มันสิได้ขยายมาฮอดพี้ ยายSonnyคิดว่า เสียหญ้าออก เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ต้นกระเทียมป่า มันจะหอม กินกับส้มตำ กินกับไอ้อิหยังก็แซ่บหมด กินกับไอ้น้ำพริกก็แซ่บจ้ะ เห็นบ่จ้ะ มันกำลังจะงอกขยายเลยนี่ นี่เป็นพืชไปพุ้น พุ้น ที่จริงบ่ได้ปลูกหลายปานนี้นะจ้ะ ปลูกประมาณ 10 ต้นมันขยาย เห็นบ่ ก็สิมีปุ๋ยมาโรยหน้ามัน ที่จริงมันก็มีดินเก่าที่เอาออกจากกระถางดอก กระถางผล กระถางที่เราปลูกผักจ้ะพี่น้อง ที่ยายSonnyเข็นขึ้นบ่ไหวเนาะ มันเจ็บเข่า แฟนก็เลยไปถิ่มดินเก่าอยู่แถวข้างนั้น ที่จริงต้องมาโปะกระเทียมเนาะ บ่มีดินมาโปะมันเลยปีนี้ เพราะว่าแฟนเอาไปทิ้งหมดแล้ว เอาไปทิ้งแถวต่ำๆพุ้นล่ะ บ่มีผู้ใดเข็นขึ้นมาให้เนาะ มันสูง ปลูกไว้มันจะโปร่งพี่น้อง เวลาหิมะมามันก็บ่มองเห็นดอก มันก็หุ้มเอาเบิด เห็นบ่ มันกำลังถอดยอด กำลังขยายนี่ เห็นบ่นี่ ข้างนั้นเลยนี่กระเทียม ในดมมันก็นะ มันแม่นบ่ มันขยาย เห็นบ่พี่น้อง แม่นอยู่นี่ มันแตกหน่อออก ถ้ามันมีหลายๆนี่สบายมากเลย บ่ต้องไปหาเก็บอยู่ในป่า เดินทางไปหลายๆกิโลเนาะ ออกค่าน้ำมันซอยหมู่ เวลาผู้ใดใส่รถไป นั่งรถนำเขาเจ้าไปก็เกรงใจเนาะ ก็ต้องออกซอยกันไปในป่าเห็ดคือกัน หา ที่จริงบ่มีผู้ใดบอกให้หาดอก คนไทยมักหาความสุขจ้ะพี่น้อง อยู่นำห้างก็มีขายเด้ หั้นบ่ยอมซื้อ อยากไปหา อยากม่วน อยากสนุก ยามหน้าร้อนอยากออกป่า มีความสุขเนาะ ต่อให้มันสิเมื่อย ได้ไปหาก็มีความสุข หาเห็ด หาหอย หากระเทียมป่า นี่ หาแล้วก็บ่เสียเที่ยวเด้อจ้ะพี่น้อง ขุดเอารากเอาโคนมาปลูกพร้อมเห็นบ่ นี่ล่ะจ้ะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง หลังบ้านยายSonny อันนี้บ้านยายSonnyพักอาศัยอยู่นี่จ้ะ เบิ่งด้านหน้าก็สิเป็นแนวยาวๆคือจั่งทางรถไฟจ้ะ บ้านเป็นแนวยาวๆเป็นโซนนี้ทั้งหมดทุกหลังเลยในโซนในละแวกนั้นนี่วันเถาะ เขาเรียกว่าในกลุ่มเพื่อนบ้านแถวนี้ก็สิเป็นบ้านสไตล์ สร้างแบบคล้ายๆว่า คล้ายๆกันนะจ้ะ อยู่บ้านไผบ้านมันพี่น้อง บ่แม่นว่าสิมาเล่นนำกันก่อนนะไปทักทายกัน แล่นไปบ้านนั้นบ้านนี้ก่อนนะบ่แม่นจั่งซั้นเด้อพี่น้องอยู่บ้านไผบ้านมันอีหลี ถ้า อย่างมากก็ทักทายกันไฮหรือคุยกันเล็กน้อย แต่ว่ายายSonnyบ่เคยไปคุย อาจจะบ่เก่งภาษานำล่ะก็คุยเล็กๆน้อยๆได้อยู่ ถ้าเกิดเขาคุยมามากมายายSonnyก็สิตอบเขาบ่เป็นเนาะ มาโดนอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าหั้นบ่เก่งภาษาจักเทื่อ ก็ได้ส่ำนั้นล่ะพอฟังออกส่ำเล็กๆน้อยๆล่ะ เวลาไปเฮ็ดงานคือกันพอฟังออกพอได้ต้อนรับลูกค้าเข้ามาในร้านนวดได้ พี่น้องนอนแล้วคันตื่นขึ้นมาก็จั่งมาเบิ่งเด้อพี่น้องยายSonnyรีวิวให้เบิ่งหลังบ้านจ้ะ รีวิวกระเทียม นี่ เวลานั้นก็ ถ้าไปเก็บอยู่ในป่ามันหลายเนาะเราก็เอามาดอง ดองใส่น้ำซาวข้าวคือเราดองผักทั่วๆไปนั่นจ้ะพี่น้องก็เอาหากะหล่ำมาใส่ หากะหล่ำปีมาใส่ นี่ เอายอดมันเราไปเก็บอยู่ในป่าเราต้องเลือกเอา อันนี้มันอยู่บ้านเรา มันก็แก้ขัดได้อยู่จ้ะพี่น้องเวลาเราซุปหน่อไม้เนาะเวลาเรา เฮ็ดหยังเล็กๆน้อยๆเราก็มาเด็ดเอาอยู่นี่ล่ะ ช่วงนี้มันเป็นช่วง ที่ผ่าน หน้าหิมะไป ก็บ่แน่นอนเดะบางมื้อก็มีหมอกมีลมมีควันมี มันก็ยังบ่ทันหมดดีเนาะหิมะมันปรอยๆมาจักหน่อยอยู่บางมื้อจ้ะพี่น้อง นอร์เวย์เป็นสไตล์นี้เด้อจ้ะพี่น้องบ่แม่นว่าอยู่ใน ยายSonnyอยู่ภาคกลาง อยู่เมืองหลวงก็เป็นมีแต่ป่าค่ะ อยู่ชานเมืองของเมืองหลวงก็มีสไตล์นี้ สวีเดนเดนมาร์ก หรือ Norway ก็จะมีป่าสไตล์นี้ค่ะฟินแลนด์ บ่รู้ว่าประเทศอื่นจะมีป่ามีภูเขาแบบ คือนอร์เวย์บ่ยายSonnyก็รู้ได้ส่ำเพื่อนบ้านข้างเคียงจ้ะ นอร์เวย์มันจะใกล้สวีเดน ใกล้ฟินแลนด์ แล้วก็ โปแลนด์ก็บ่ไกลค่ะนั่งเครื่อง2 ชั่วโมง ฟินแลนด์ เดนมาร์ก เป็นจั่งซี้เพื่อนต่อๆกันไป โอเคนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวยายSonnyสิมาถ่ายรีวิวให้เบิ่ง ยังบ่ทันได้รดน้ำมันดอก มันใช้หิมะรดน้ำให้ น้ำฝน น้ำหิมะ มันก็เลยชุ่มชื้นอยู่พี่น้องเห็นบ่ เบิ่งขนาดมี 10 ต้นปีที่แล้วเด้ มันขยายได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ปีเดียว เข้าปีที่สองที่ ถ้าหลายปีมากกว่านี้ก็จะขยายหลายกว่านี้ อุ๊ย จักหน่อยนี่มันแห้งพี่น้อง ต้องเอาน้ำขึ้นมาฉีดบนข้างบน แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันแห้งก็บ่ต้องรด อุ๊ย รอให้มันแห้งไปกว่านี้ก่อนจ้ะ ต้องเป็นอยู่นอร์เวย์ อยู่เมืองทางยุโรปนะครับ ผู้ใดเป็นคุณหนูเหยียบขี้ไก่บ่ฝ่อนี่อยู่บ่รอดเด้อจ้ะพี่น้อง ต้องทนกับดินฟ้าอากาศ เก่ง เป็นผู้หญิงแกร่ง เป็นคุณหนูนี่อยู่ไม่รอดนะคะ เมืองนอก เมืองนอกไม่ใช่โก้หรูเพอร์เฟกต์อย่างที่เราคิดนะคะ ต้องเป็นผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงเหล็กถึงจะอยู่เมืองนอกรอดนะคะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง มันเป็นดอกไม้ เห็นบ่ ดอกไม้โดยที่บ่ต้องปลูกจ้า มันจะขึ้นของมันธรรมชาติ เห็นบ่ สีขาว มันผู้ใดปลูกได้จะฮอดเวลาหิมะหายไปแล้ว มันก็จะโผล่เป็นผลิ ออกผลิ ออกผล ออกใบอ่อนๆ เห็นบ่จ้ะ ต้นไม้ทุกอย่างจะออกผลิ ผลิออกมา เบิ่งจ้ะ สิให้เบิ่งใกล้ๆ หยุดกระเทียมอันนี้ซะก่อนนะคะ เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งมาเบิ่งกระเทียมใหม่ ยายSonnyกลับมาแต่ไทยก่อน ไปเยี่ยมพ่อบ่สบายแฮง ป่วยหนักมา จั่งสิมาพาพี่น้องมารีวิวกระเทียมใหม่อีกรอบจ้ะ นี่เห็นบ่พี่น้อง มันจะขึ้นจ้า เห็นบ่ นี่ ขึ้นผลิ ผลิจั่งซี้ล่ะ ผลิใบเร็วๆ นี่หลังบ้านยายSonnyก็ยังมีการปลูกอีกเด้อนี่ ปลูกหญ้าเอ็นยืดนะ เห็นบ่จ้ะ ปีกายนี่ยายSonnyจำได้เลย ปีที่แล้วนะยายSonnyปลูกไว้ซื่อนี่แหละ เดี๋ยวจะไปให้เบิ่งนะ ปลูกไว้ ที่ว่ามันจะมีหญ้าเอ็นยืด ใส่ละหญ้าเอ็นยืดค่อย อย่าบอกนะว่ามันตายหมดพี่น้อง นี่ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง หญ้าเอ็นยืดยายSonnyปลูกไว้ แต่มันก็บ่งอกเนาะ มันหนาวหิมะมัน นี่เห็นบ่พี่น้องจ๋า นี่ โคนมันที่นี่มันถอนขึ้น สงสัยมันบ่รอด นี่ หญ้าเอ็นยืดยายSonny มันถอนขึ้นพี่น้อง ปลูกบ่ลึกบ่คือจั่งแมวมันมาควัด แมวบางทีมันจะมา แมวมันจะมาขี้ใส่พี่น้อง มันก็มาควักควักบางเทื่อ มันก็เห็น มันก็แปลกๆว่า เอ๊ะ แถวนี้คือมีหยัง ก็เลยมาควักมัน นี่ยายSonnyปลูกไว้แถวนี้ล่ะ หญ้าเอ็นยืด จักไผมาตั้งชื่อให้มันพี่น้อง ตั้งชื่อทุกอย่างก็ยังว่า หญ้าเอ็นยืดนี่ก็มีประโยชน์เด้ เวลาเราเจ็บเส้นเจ็บเอ็นปวดเส้นตึงก็มาต้มกินคือน้ำชาน่ะ เห็นบ่ กำลังสิงอกขึ้นมา เก่งหลายพี่น้องคนไทย ฝรั่งน้อยเดินมา เห็นบ่พี่น้อง ฝรั่งสาวส่ำน้อย เขาไปเล่นนำหมู่ เนื้อที่บ้านยายSonnyทั้งนั้นแหละนี่ ซื้อหินมาปู โอเคจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายSonnyก็ได้มารีวิวการปลูกต้นไม้ การปลูกกระเทียมไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็รีวิวหลังบ้านให้เบิ่งนะจ้ามื้อนี้ มื้อหน้ายายSonnyสิมารีวิวหยังใหม่ให้พี่น้องเบิ่ง ก็จั่งคอยมาติดตามยายSonnyเด้อจ้า เห็นบ่ ต้นสะเดานั่นล่ะ มันก็สิผลิใบคือจั่งต้นไม้ทั่วๆไปเด้ บัดมันเพิ่งจะมาปลูกก็เลยรดน้ำ ย้านมันตายเนาะ เห็นบ่ มีหิน ทุกอย่างออกช่อ ออกผลิ ออกใบ มันพ้นหิมะมันจะเริ่มตั้งตัวได้เร็วๆจ้ะพี่น้อง โอเค จักหน่อยนี่ต้นไม้ต้นนี้นะ มันสิออกเป็นสวยขาวมากๆเลยนี่ ดอกขาวโพลนสวยงาม แล้วยายSonnyสิมารีวิวตอนมันออกดอกให้เบิ่งนะจ๊ะพี่น้อง มาถ่ายคอนเทนต์ ถ่ายรีวิวให้ดูนะคะ มันจะออกสวยงามมากเลย ต้นไม้ต้นนี้ขาว ประมาณ 2 เดือนมันก็จะโรย ตะวันเห็นบ่พี่น้อง ตะวันกำลังโผล่ กำลังจะลับขอบฟ้า บ่ลับง่ายเด้อตะวันหน้านี่ 4-5 ทุ่มก็ยังมีตะวันอยู่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้มันบ่ค่อยมีแดดดอก เป็นมัวๆครึ้มๆ โอเคนะจ๊ะ สวัสดีนะพี่น้อง พี่น้องตื่นขึ้นมาก็อย่าลืมมาเบิ่งยายSonnyรีวิวหลังบ้านเด้อจ้ะ บ้านก็สิเป็นสไตล์นี่ล่ะจ้ะ สไตล์แบบว่าสร้างบ้านเป็นไม้กันเนาะ ถ้าสร้างเป็นปูนเขาจะหนาวมากๆ ความหนาวมันจะบ่เข้าตรงกลาง มันจะเป็นสำลีจ้ะพี่น้อง ยายSonnyเคยเห็นเขาปลูกบ้าน ยัดด้วยโฟมด้วยสำลี เพื่อที่จะให้ความหนาวบ่เข้าไปถึงค่ะ ผู้ใดสร้างบ้านเป็นปูนน่ะมันจะหนาว เขานิยมสร้างบ้านเป็นไม้จ้ะ เพื่อที่ให้ความหนาวบ่เข้าไปจ้ะ ก็บ่ฮู้มันเป็นสไตล์นี้จ้ะ ถ้าสไตล์อยู่เมืองหลวงเมืองใหญ่ก็จะมีทั้งปูนทั้งไม้จ้ะพี่น้อง โอเคจ้า ถ้าพี่น้องตื่นขึ้นมาแล้วมาเบิ่งยายSonny ตอนนี้พี่น้องนอนอยู่เนาะเมืองไทย ฮู้อยู่ว่าอากาศมันหนาวเนาะ เดือนพฤษภาเนาะ อยู่นี่ก็บ่มีวันสิร้อนคือเมืองไทยดอกจ้ะ ถึงสิมีแดดก็แดดหนาว 25 องศาบางมื้อ หน้าร้อนเนาะจ้ะ หนาวสำหรับคนไทยคือเก่าล่ะพี่น้อง ยายSonnyก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตอยู่คือเก่า คลิปนี้ถ้าพี่น้องตื่นขึ้นมาก็อย่าลืมเปิดเบิ่งเด้อ อย่าลืมยายSonnyเด้อค่ะ ท่านใดถ้ามาติดตามยายSonnyก็กด ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่หน้าคลิปใหม่เด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า